ไปตลาดดีกว่า หืม ไม่นะไม่ไม่ไม่ เอ้า ว่ายังติดอยู่เลยมอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติดคงต้องรื้ออีกแล้วละสิ สวัสดีครับผมปุ้ย Mr. Puy นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานี่นะครับซ่อมเจ้ามอเตอร์ไซค์นะครับที่ใช้ประจำไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับอยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติดซะอย่างนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ยังสตาร์ทติดอยู่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าผมจะสามารถซ่อมได้หรือเปล่านะครับก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับโอเคมาแล้ว เครื่องมือ อาการแบบนี้นะครับ ไม่แบตแต่ว่าแบตผมก็เพิ่งจะเปลี่ยนมานะแบตมันคงยังไม่เสื่อมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่าลองเช็คดูแบตก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเช็คแบตก่อนครับว่ามันยังมีไฟอยู่ไหมแต่ตอนเราเปิดสวิตช์ดูนะครับมันก็จะมีไฟขึ้นอยู่นะ แต่ก็อาจจะ เป็นไปได้ที่ไฟอ่อนนะครับ เพราะว่าไดสตาร์ทเรา กดไปแล้วมันไม่ทำงานเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ว่ามีไฟหรือเปล่า ตัวนี้ก็จะเป็น Honda Click นะครับ Click i นะครับนี่แบตเตอรี่ของเราจะอยู่ใต้นี่ เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์นะครับเช็คนะครับแรงดันไฟดูนะครับผมเช็คแบตนะครับแดงบวกนะครับดำลบ ก็ แบตปกตินะครับแรงดันยังสิบสองโวลต์ปกติอยู่นะครับ แบตไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมเพิ่งจะเปลี่ยนไป ปิดไว้เหมือนเดิมครับแบตไม่มีปัญหา ตัวต่อไปนะครับที่ผมจะเช็คก็จะเป็นนี่ครับ สวิตช์เนี่ยครับ ปุ่มสตาร์ทเราครับกับ เบรกนะครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับระบบออโต้เราต้องกำเบรกนะครับถึงจะสตาร์ทติดนะฮะแล้วก็ตัวขาตั้งเนี่ยนะครับ เราต้องเอาขึ้นนะครับมันจะสตาร์ทติด ดังนั้นมันก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตามนี้นะครับขาตั้งแล้วก็เบรกแต่เดี๋ยวผมจะลองเช็คตัวนี้นะครับตัวปุ่มสตาร์ทแล้วก็เบรกก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราถอดชุดข้างหน้านี้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเช็คปุ่มสตาร์ทนะตัวนี้ถอดออกมาเช็คนะครับตรงนี้นะครับคือปุ่มที่เรากดสตาร์ทนะเดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์นะครับนี่ไปวัดดู นะครับ แบบนี้ เสียบเข้าไป ตัวนี้ผมก็เสียบปลายสายของมิเตอร์นะครับเข้าไปตรงสวิตช์แล้วนะครับถ้าปุ่มกดไม่เสียผมกดตัวนี้มีสัญลักษณ์ ขึ้นตัวนี้นะครับนี่อ่าตอนนี้ผมกดปุ่มนะครับเห็นไหมครับนี่มันมีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าปุ่มสตาร์ทไม่เสียนะครับต่อไปก็คงเป็นสวิตช์ตรงที่อยู่ตรงเบรกนะครับมองเห็นไหมครับนี่ จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับเวลาเรากำเบรก ปุ๊บสวิตช์ตรงนี้ก็จะทำงานนะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่ามันจะทำงานหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะถอดออกมาเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองกำเบรกนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ น่าจะเจอตัวปัญหาแล้วครับ นะครับ ถ้าเกิดสวิตช์ใช้ได้มันก็จะขึ้นนะครับแบบนี้ น่าจะเจอตัวปัญหาละ จะให้ชัวร์เลยเดี๋ยวผมจะลองต่อตรงนะฮะและสตาร์ทให้ดูนะครับว่ามัน ใช้ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะลองต่อตรงดูก่อนนะ ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่า นะครับผมใช้ลวดนะครับ ในการต่อตรง ตรงนี้แหละเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ อ่า เจอแล้วเจอตัวปัญหาแล้วโอเคเมื่อตอนนี้เราเจอตัวปัญหาแล้วเราก็ถอดตัวที่ต่อตรงออกนะครับเอาทิ้งไปครับเดี๋ยวเราถอดออกมาเช็คดูก่อนครับว่ามันจะสามารถพอที่จะซ่อมได้ไหมครับหรือต้องไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ นี่ครับสภาพนะครับตัวอันนี้เป็นเบรกหลังนะครับผมลองถอดเบรกหน้ามาดูด้วยนะครับก็สภาพเย็นพอกันเอาเป็นว่าผมจะไปซื้อมาเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับผมและนี่ก็คือนะครับที่ผมไปซื้อมาสองตัวเขาเรียกว่าสวิตช์สต็อปเบรกหลังนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสวิตช์สต็อป เบรกเบรกหน้านะครับผมเป็นเบรกหน้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับผมโอเคครับเรามาใส่ตัวสวิตช์กันก่อนนะครับนี่ก็เข้าไปที่เดิมนะครับเนี่ย สอดเข้าไป วิธีใส่ไม่ยากครับ ก็จะมีเขี้ยวอยู่นะครับตรงนี้ ใส่เข้าไปเลย กดเข้าไปครับ แล้วก็เบรกใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ต่อสายครับเข้าที่เดิมครับ เสียบ เก็บสายครับผม ต่อไปข้างนู้นด้วยครับผมสั่งมาสองข้างนะครับเป็น นี่ครับอีกข้างหนึ่ง ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วครับก็ เปลี่ยนไปเลยครับเพราะว่าสภาพมันก็เย็นเหมือนกัน เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราประกอบชิ้นส่วนเข้าเหมือนเดิมเลยครับผม เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับผมกำเบรกนะครับ สตาร์ท อ่า เรียบร้อย ก็เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปทดลองซ่อมนะครับมอเตอร์ไซค์สตาร์ทไม่ติดนะครับของผมนะครับสรุปว่าสำเร็จนะครับใช้งบประมาณในการซ่อมครั้งนี้ก็แปดสิบบาทนะครับผมค่าอะไหล่สองชิ้นนะครับชิ้นละสี่สิบนะครับฟรีค่าแรงนะครับเพราะว่าทำเองนะครับสำหรับรถใครที่อาการแบบนี้ก็ลองไปเช็คสองตัวนี้ดูนะครับเผื่อจะเป็นตัวเดียวกันกับผมก็เราจะได้สามารถไปซื้อมาเปลี่ยนเองได้ครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อนๆดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพร้อมกับรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ